กล่าวสวัสดีเพื่อนสมาชิก YouTube หาอยู่หากินบ้านเฮาทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับมาชั่งน้ำหนัก ข้าวเหนียวกข6นะครับ กับข้าวหอมมะลิ105นะครับ ที่เราได้ทำการนะครับ เราได้ทำการเกี่ยวและก็ตากนะครับ ในช่วงพฤศจิกายน 2567 นะครับ จนเมล็ด ข้าวแห้งมีสีขาวนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิป ชั่งน้ำหนักให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ดูนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา ชั่งน้ำหนักให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ได้ทำการชั่ง นะครับ คร่าวๆแล้วนะครับคร่าวๆแล้วนะครับ แล้วก็ทำข้อมูลไว้ให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เดี๋ยวจะนะครับ ค่อยๆไล่รายละเอียดให้เพื่อนสมาชิกได้รับฟังนะครับ รับฟัง นะครับ ข้าวเหนียวกข6นะครับ แล้วข้าวหอมมะลิ105นะครับ ได้ทำการเกี่ยวเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ แล้วก็นำไปตากนะครับ 3 วันจนเมล็ดข้าว แห้งมีสีขาวนะครับ เนื่องจากติดภารกิจก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ช่วงที่ นะครับ มีการ นะครับ ตากข้าวไว้เรียบร้อยในช่วงปี 67 นะครับ มาทำคลิปในช่วง เดือนตุลาคมปี 68 นะครับ เราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่าง นะครับ เมล็ดข้าวเหนียวกข6นะครับ กับข้าวหอมมะลิ105นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือสีของเมล็ดข้าวเหนียวกข6จะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนข้าวหอมมะลิ105นะครับ สี จะมีสีจางกว่านะครับ จะมีสีจางกว่าออกไปทางสีขาวเหลืองนะครับ ขาวเหลืองนะครับ ขาวเหลืองนะครับ จะทำการชั่งข้าวเหนียวกข6ก่อนนะครับกข6นะครับ ข้าวเหนียวกข6นะครับกข6นะครับ เหนียวกข6นะครับ ทั้งน้ำหนักข้าวแล้วก็น้ำหนักถังนะครับ หนักอยู่ที่ นะครับ 12.2 กิโลกรัมนะครับ 12.2 กิโลกรัมนะครับ 12.2 กิโลกรัมนะครับ หัก น้ำหนักถังออก 0.8 กิโลกรัม เหลือเป็นน้ำหนักข้าวนะครับที่ 11.4 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักข้าวเหนียวนะครับกข6นะครับ 1ถังนะครับ หนัก นะครับ 12.2 กิโลกรัมนะครับ หักน้ำหนักถังออก 0.8 กิโลกรัม เหลือเป็นน้ำหนักข้าวเหนียวกข6ที่ 11.4 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชั่งน้ำหนักข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 ทั้งข้าวและถังนะครับ หนักอยู่ที่นะครับ 11.4 กิโลกรัมนะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 ทั้งถังนะครับ และข้าวหนักอยู่ที่ 11.4 หักน้ำหนักถังออก 0.8 กิโลกรัม เหลือเป็นน้ำหนักข้าว 10.6 กิโลกรัมนะครับ สรุปข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้รับทราบนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือนะครับ ข้าวเหนียว กข.6 นะครับ กข.6 นะครับ ทั้งข้าวทั้งถังหนักที่ 12.2 กิโลกรัมนะครับ หักน้ำหนักถังออก 0.8 เหลือน้ำหนักข้าว 11.4 กิโลกรัม ส่วนนะครับ หอมมะลิ 105 นะครับ ทั้งข้าวทั้งถังหนัก 11.4 นะครับ หักน้ำหนักถังออก 0.8 กิโลกรัม เหลือ 10.6 กิโลกรัม สรุปแล้วนะคือนะครับ ข้าวสองชนิดนะครับ ทั้งสองชนิด ทั้ง กข.6 แล้วก็มะลินะครับ ปรากฏว่าเฉพาะนะครับ ข้าว กข.6 นะครับ ข้าวเหนียว กข.6 นะครับ เฉพาะถังนะครับ หนักจุด 4 แล้วก็ข้าวนี้ที่ 105 หนัก 10.6 นะครับ ส่วนต่างนะครับ น้ำหนักต่างกันอยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมนะครับ ข้าวในปริมาตรถังเท่ากันนะครับ ถังเท่ากันนะครับ ข้าวเหนียว กข.6 จะหนักกว่านะครับ มะลิ 105 อยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมนะครับ เป็นข้าวนะครับ ที่เกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ แล้วก็นำไปตาก 3 วันจนเมล็ดนะครับ มีสีขาวแห้งนะครับ สรุปก็คือนะครับ ข้าวเหนียว กข.6 นะครับ หนักกว่าข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ นะครับ น้ำหนักต่างกันอยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งความแตกต่างก็คือนะครับ เฉพาะข้าวหนึ่งถังครับนี่นะครับ ข้าวหนึ่งถัง เฉพาะข้าวหักน้ำหนักถังออกนะครับ 0.8 กิโลกรัมกข.6 หนักอยู่ที่ 11.4 กิโลกรัมนะครับ ส่วนมะลิ 105 นะครับ หนักอยู่ที่ 10.6 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักต่างกันอยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิจะหนักกว่าข้าวกข.6 ข้าวกข.6 นะครับ จะหนักกว่าข้าวหอมมะลินะครับ อยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่านะครับ สิ่งที่ควรพิจารณาด้วยก็คือ ถ้าเกิดเราผลิตข้าวเพื่อจำหน่ายพี่น้องนะครับ เพื่อจำหน่ายเห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับ เอาเฉพาะน้ำหนักถังหนึ่งนะพี่น้องครับตอนเนี้ยถังหนึ่งถ้าเกิดเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับ ถังหนึ่งนะครับหอมมะลิตัวนี้โล14 บาทพี่น้องนะครับ ข้าวหอมมะลิถังหนึ่งเนี่ยจะได้ราคาที่140 บาทพี่น้อง140 บาทนะครับ ต่อหนึ่งถัง ส่วนมะลิส่วนข้าวกข.6พี่น้องตัวนี้โลละ9 บาทนะครับ โลละ9 บาทนะครับ คูณด้วย 11.4 กิโลกรัมก็ประมาณ100 บาทพี่น้องเอานะครับเนี่ยนะครับ น้ำหนักของข้าวกข.6นี่หนักกว่านะครับหอมมะลิ105นะครับ แต่ถ้าเกิดคำนวณจากราคาซื้อขายในปัจจุบันนะครับข้าวหอมมะลินะครับ ในพื้นที่ซื้อตัวนี้ซื้อข้าวแห้งอยู่ที่โล14 บาทนะครับ14 บาทนะครับ14 บาทนะครับ ก็จะเป็นเงินข้าวถังหนึ่งนะครับ อยู่ที่140 บาทนะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวกข.6ตรงนี้โลละ9 บาทในพื้นที่ที่ซื้อขาย ก็จะตกอยู่ถังละ100 บาทนะครับ ต่างกัน40 บาทนะครับ ก็ให้เป็นความบุญให้พี่น้องได้นะครับ รับชมนะครับจะมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องนะครับ ขออภัยพี่น้องไว้ด้วยนะพี่น้องนี่คือข้อมูลนะครับเห็นไหมครับนะครับมะลินะครับมะลิ105กับมะลิกข.6นะครับมะลิชั่งทั้งถังและข้าวหนัก 11.4 หักน้ำหนักออกน้ำหนักถังออก 0.8 เหลือ 10.6 กิโลกรัมนะครับกข.6 ชั่งทั้งถังแล้วก็ข้าวหนัก 12.2 นะครับหักน้ำหนักถังออก 0.8 เหลือ 11.4 นะครับ ต่างกันนะครับข้าวเหนียวกข.6หนักกว่าข้าวมะลิอยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าราคาซื้อขายในปัจจุบันมะลิเนี่ยซื้ออยู่ที่ประมาณ 14 บาทต่อกิโลกรัมข้าวแห้ง ข้าวถังหนึ่งนะครับมะลิเนี่ยถังหนึ่งจะประมาณ140 บาท ส่วนกข.6นะครับ จะ ซื้ออยู่ที่ประมาณโลละ9 บาทนะครับ รวมเป็นเงินนะครับ ซื้อขายก็จะนะครับ ประมาณถังละ100 บาทนะพี่น้อง100 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำข้าวเพื่อจำหน่ายเอาเงินเนี่ยนะครับมะลิดีกว่าครับพี่น้องสำหรับราคาข้าวในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนะครับ คุณพี่น้อยกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ